เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับผม Zero Seventy และเกม Bully part ที่หนึ่งนะครับ แม่คิดถึงบรรยากาศเก่าๆจังเลย <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเกมเก่าแล้ว แต่ผมก็อยากจะเล่นมันนะครับ โอเคครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเคไปกันเลย let's go แหมนึกถึงบรรยากาศเก่าๆจริงๆนะเนี่ย
Jimmy,
จิมมี่ พูดอะไรหน่อยสิ
please say something.
เจมส์
James? What?
อะไร คุณ เป็นใคร
Who are you?
แม่ ผมสอนมาว่าอย่าคุยกับคนแปลกหน้า
Mom, I thought you told me never to talk to strangers.
อย่างที่แม่เคย
Like I said before, Jimmy, please be nice to your new stepfather.
บอกขอร้องทำ ตัวดีๆกับพ่อใหม่ของลูกหน่อย โอเคพวกคุณรวย
Okay, rich guy.
ผมชอบคุณนะที่
I love it that you're twice as old as my grandfather and you're fat and bald.
คุณแก่กว่าปู่ผมตั้งสองเท่า ทั้งอ้วนและก็หัวล้าน
That's enough! I've had it with you, you little brat!
มันจะมากไป แล้วนะไอเด็กเลว นายกวนประสาทแม่นาย
You've upset your mother.
ฉันชักอยากจะออก
I've got half a mind to beat you.
ไปไกลๆจากนายแล้วสิ อ๋ออย่างนั้นเหรอ
Half a mind is right.
นี่เพิ่งจะคิดได้เหรอ
Suddenly he realizes.
I can't believe you, you little monster.
ไม่อยากจะเชื่อเลยไอเด็กปีศาจนี่ เราจะมาจัดการ
We'll deal with you when we get back from our honeymoon.
กับเธอหลังจากที่กลับจากฮันนีมูน
Next year.
ในปีหน้า มาถึงแล้วไอ้
Here we are, boy, Bullworth Academy.
หนุ่ม บูเวิร์ ดอะคาเดมี่ ขอให้สนุกนะจิมมี่
Have fun, Jimmy.
จะคอยคิดถึง
I'll think of you from our cruise ship.
นายบนเรือ สำราญนะจ๊ะ ก็ตามใจสิ
Whatever.
โอ้ ยอมรับจริง จิมมี่นี่เป็นเด็กมีปัญหาจริง ซึ่งแค่มองก็รู้แล้วแหละเนาะ อ้าว ไปซะแล้ว
Mom,
แม่ ทำไมถึงได้ยอมแต่งงานกับคนจอมปลอมพันนั้น
why'd you marry that phony? What is wrong with you?
แม่เป็นอะไรของแม่นะ
I can't believe this.
ไม่อยากจะ เชื่อเลย เธอคือพ่อหนุ่มฮอป
You must be the
Huh?
กินสินะ
Hopkins boy.
Where'd you come from?
มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเรากำลังรอเธออยู่เลย
We've been expecting you.
ขอ ต้อนรับสู่
Welcome to Bullworth Academy.
Blue World Academy
Ah,
อ่า ฉัน มั่นใจว่าเธอจะ
I'm sure you'll be very happy here.
ต้องมีความสุขกับที่นี่แน่มีความสุข
Very happy indeed.
มากๆเลยล่ะ ยังไง ซะฉันก็ไม่อยากจะเสียเวลา
Anyway, I can't spend my life waiting around for naughty little boys.
ชีวิตเพื่อมารอเด็ก เกเรหรอกนะ
I've got a man to make happy.
ฉันน่ะมีผู้ชายที่จะต้อง ไปเอาใจ
The headmaster is expecting you, Hopkins, in his study.
พอดีครูใหญ่เขารอเธออยู่ฮอปกิน ที่ห้องทำงานของเขา โอเค
Okay.
His study is over there, boy,
ห้องของเขาอยู่ทางนั้นนะเจ้าหนุ่ม
in the main building.
ด้านในอาคารหลัก
Don't keep Doctor Crabblesnitch waiting.
อย่าให้ด็อก เตอร์แคลบเบิลสนิทต้องรอนานนะ
He's a brilliant man.
เขาเป็นคนฉลาด คนฉลาด
Brilliant.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขยับได้แล้ว โอ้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 ไอ้พวกนี้ อย่าไปสู้กับมันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังสู้อะไรพวกนั้นไม่ได้
You're nerdier than me.
เอาละ เรารีบไปอาคารเรียนกันดีกว่านะครับ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว บอกตรงนะครับ คือผมจำไม่ได้แล้วล่ะว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงแล้วนะครับผม <laughs> คือนานมากอ่ะ ไม่ได้เล่นมานานแล้วครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง เอ๊ะมาผลักเฉยเลย เดี๋ยวเหอะ จะตามมาทำไมเล่า เออ จาน สวัสดีครับคุณป้า
Ah,
อ่าใช่
yes. So you must be Hopkins.
เธอคงจะ เป็นฮอปกินสินะ
Uh,
เอ่ออ่ะฮะ
uh-huh.
What?
อะไรอ่ะฮะอะไร
Uh-huh. What?
I meant yes, sir.
ผมหมายถึงใช่ครับงั้นก็ ดี
Very good. Now let me see.
ไหนขอดูสิ
You've done a lot of naughty things, haven't you?
เธอไปทำวีรกรรมมา เยอะเลยใช่ไหม ทำลายข้าวของพ่นสีกำแพงทำพูดจาหยาบคายใช้ความรุนแรง
Vandalism, graffiti, bad language, violent conduct, disrespecting staff.
ไม่เคารพครูบาอาจารย์ โอ้
Oh, I'm scared of you, Hopkins.
ฉันกลัว เธอไปหมดแล้วนะฮอปกินเอา เถอะนะให้ผมได้พักบ้างเหอะ
Come on, give me a break.
Yes, I've never met a boy like you.
ใช่ ครูไม่เคยเจอเด็กแบบ เธอไม่ เคยเลยใน
Never in all my life.
ชีวิต ฮอปกิน เ ธอคงจะเป็นเด็กที่สาม
Hopkins, you're quite the nastiest little boy I have ever encountered.
หาวที่สุดเท่า ที่ครูเคยประสบพบเจอ บอกมาสิ
Tell me, why should I waste my time on you?
ทำไมคุณ ต้องมาเสียเวลากับเธอ ด้วย ผม ไม่รู้
I don't know.
เพราะมันเป็นหน้าที่ของครู
Because it's my calling.
ไง
It's what I do.
นี่แหละสิ่งที่ครูต้อง ทำ เธอเป็นคนสร้าง
You excel at causing trouble, and I excel at fixing little boys like you, at making you into respectable members of our community here at the Academy.
ปัญหาเองนะ และครูจะดัด นิสัยเด็กแบบเธอ ให้เธอเป็นคนที่มีคุณภาพของ ชุมชนเราใน สถาบันนี้ ครูมี ความรู้สึกที่ดีต่อ
I've got a good feeling about you, boy.
เธอนะไอ้หนุ่มฉันรู้
A feeling you and I are going to be great friends.
ว่าเธอกับ ครูจะเป็นมิตรที่ดีต่อกันได้ เธอพยายามอย่าสร้างปัญหา
You keep that nose clean, boy,
หรือไม่งั้นครูจะสร้างปัญหาให้เธอเอง
or I shall clean it myself. Miss Danvers, are you back yet?
คุณแดนเวิร์ดกลับมาหรือยัง
Yes, headmaster.
ค่ะครูใหญ่
And I got your tea.
และ ดิฉันเอาชามาให้
You are good to me, Miss Danvers.
คุณดูแล ผมดีจังคุณแดนเวิร์ด
No more than you deserve, headmaster.
แค่นี้ไม่เหนือบากก็แรงหรอกค่ะครูใหญ่ ช่วยพาเพื่อนใหม่ของเราฮอป
Take our new friend Hopkins here and show him around the school and get him properly attired.
กินไปทัวร์ รอบโรงเรียนหน่อยสิ และให้ เขาแต่งกายใหม่ซะด้วยได้ทันทีค่ะครูใหญ่
Certainly, headmaster.
มาสิไอ้หนู
Come along, boy. I haven't got all day.
ฉันไม่ได้มีเวลาว่างทั้งวันนะ และไอ้หนุ่มจำไว้
And boy,
นะ
remember, you will have a clean nose, so keep it clean, or we'll clean it for you.
เธอจะไม่ สร้างปัญหา ไม่อย่างนั้น เราจะทำให้เธอ สงบเอง โอ้พูดกันดีๆก็ได้มั้ง ก็อย่างว่าเลยเนาะเรามันเด็กเกเรที่มีประวัติมาก่อนนี่นะ ฉันมาแล้วโรงเรียน
So here I am at probably the worst school in the country,
ที่แทบจะแย่ที่สุดในประเทศ ที่ซึ่งพวกศิษย์เก่าก็
whose alumni are nothing but arms dealers, serial killers, and corporate lawyers.
เป็นได้แค่พ่อค้าขายอาวุธฆาตกร ต่อเนื่องและทนายประจำบริษัท
Real scum.
ขยะโคตรและ ไอ้ครูแก่
And that old creep thinks he can tame me?
นั่นคิดว่าจะปราบฉัน ได้งั้นเหรอ
We shall see, my friend.
ได้เห็นดี กันแน่เพื่อน ฉันจะจัดการ
I only give people what they have coming to them.
ให้กับคนที่ สมควรโดนเท่านั้นแหละ
Where's your uniform, young Hopkins?
ชุดเครื่องแบบเธอไป ไหนฮอปกิน
Run along now, child.
วิ่งไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้บทที่หนึ่งสร้างเพื่อนใหม่และศัตรูเออรู้แล้วน่าไปแล้วนี่เออพูดดีๆมันจะเป็นอะไรนี่ฮะโอ้หวัดดีจาน
I should write you up for that shirt.
เอาละ ซึดไปไปกันครับ
Loser!
อันนี้มาด่าเรา loser อีกเดี๋ยวเหอะตบปากแตกเลยเออโอเคไปไปหอพักกันครับผมอย่าไปสนใจกับไอ้พวกนี้โอเคออกมาข้างนอกแล้ว
I can sleep with my eyes.
โอเคต้องวิ่งผ่านทางนี้สินะโอเคไปทางนี้โอเคหอพักชายทายซินี่เวลาอะไรใช่เวลาซัดคนเว้ยตื้อไปเด็กใหม่มันเลยซัดมันเลยมาไอ้พวกนี้มาโอเคมานี่นี่มานี่มาดิมาดิโอเคจับโอเคมาดิโอโอผักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผักคืนเนี่ยเป็นไงล่ะ <laughs> ไปนี่มามานี่มาดิเอาดิเอาดินี่เอ้ยนี่โอเคจับได้ละนี่ต่อยหน้าตัวเองทำไม <laughs> ฮ่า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 
You're dead, new kid!
แกตาย แน่ไอเด็กใหม่ตาย เฮ้ยพวกเธอ
Hey, you! Break it up!
หยุดตีกัน พอกัน ได้แล้วล่ะนะ
That's enough of that!
แยกย้ายกัน
Break it up!
แล้วทำไมเธอไม่ไปใส่เครื่อง
Why are you not in your uniform, young man?
แบบล่ะไอ้หนุ่ม
Go change immediately!
รีบไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ โอ้
Aw, come on.
ไม่เอาดิ เฮ้ยนายเด็กใหม่นี่
Hey, you're the new kid.
ใช่ แล้วจะทำไมเป็นมิตรกันหน่อย
Yeah, what's it to you?
Friendly, aren't you?
สิ ให้ฉันพักบ้างเถอะไอ้ขี้แพ้
Give me a break, loser.
Hey, relax, friend.
เฮ้ย ใจเย็นสิเพื่อนพวกนายอัดอั้นกันหมดแหละ
You're all pent up.
ใจเย็น ไว้หรือจะให้พวกเขาส่งนายไปบำบัด
Go easy or they put you on medication.
พวกนั้นน่ะเคยทำกับ
They did to me.
ฉันแม่งแทบบ้าเลย
Boy nearly sent me insane.
That's fascinating.
น่าตื่นเต้นดีนะตอนนี้ฉันไปได้ยังฉัน
Now if you'll excuse me.
I said relax, friend.
บอกว่าให้ ใจเย็นไงเพื่อนอย่ามาแตะฉันนะเว้ย
Get off, man!
ฟัง ฉันนะไอ้คนหัวแข็ง
Listen to me, tough guy.
นายเพิ่งจะมาถึงโรงเรียนที่
You just arrived at the toughest school in the country, and I'm offering to be your friend.
ห่วยที่สุดใน ประเทศและฉันก็มา เสนอตัวเพื่อมาเป็นเพื่อนกับนาย
Trust me,
เชื่อ เถอะว่าในที่แบบ
in a place like this, you're gonna need friends.
นี้นายต้องการเพื่อนแน่นอนก็แล้ว
So it's up to you.
แต่นะ
You gonna play nice or what?
นายจะยอมเป็น เพื่อนหรือจะยังไง
Yeah,
ได้ ตามนั้น
sure. Good.
เยี่ยม ฉันจะพานายไปดูรอบๆ
So how about I show you around? We don't have a bar in the dorm,
เราไม่มีบาร์ในหอหรอกนะ มีแค่ตู้กดน้ำ
just a soda machine.
อัดลมและไอ้บ้านี่ก็จ้องที่จะใส่เดี่ยวกับเราอยู่เรื่อยเลยนะไอ้บ้าเนี่ย อ่ะ ไหนขอลองดิ
A hundred
You should probably
นายควรไปใส่เครื่องแบบได้
percent pure
change into your
แล้วนะ
artificial flavor.
ถ้า นายไม่อยากจะมีปัญหา
uniform if you don't want to get in trouble.
อ่า โอเค ไปเปลี่ยนชุดกันครับผม
This place is a dump. You look like you'll fit right in.
อ๋อทางนี้ไง โอเค เข้ามาแล้ว ไปเปลี่ยนชุดกัน ตอนนี้ในตู้เสื้อผ้าเราก็มีแค่ชุดเดียวแหละเนาะ โอเค เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ย เป็นไงบ้าง
Hey, how you doing? You must be the new kid.
นายเป็น เด็กใหม่สินะ ฉัน พีทพีทโควาสกี้
I'm Pete, Pete Kowalski.
จิมมี่ฮอปกินและก็ไม่ต้องมา
Jimmy Hopkins, and don't ask how I'm doing.
ถามนะว่าฉันเป็นยังไง ฉันมาถึงแค่ห้า
I've been here five minutes and already people want me dead.
นาทีก็มีคนอยากให้ ฉันตายซะแล้ว ขนาดพ่อแม่ของ
Even my parents didn't hate me this quickly.
ฉันยังไม่เกลียดฉันเร็วขนาดนี้เลย งั้นก็ขอต้อนรับสู่บลูเวิร์ดแดน
Well, welcome to Bullworth.
ขยะชัดๆ
It's a dump.
ฉันเพิ่งโดนไล่ออกจาก
Great. I've been expelled from anywhere halfway decent.
โรงเรียนที่เรียนมาได้ แค่ครึ่งเทอมเองใช่ฉันเพิ่งโดนไล่ออก
Yeah, I've been expelled from anywhere halfway decent because I'm really bad.
จากโรงเรียนที่เรียนมาได้แค่ ครึ่งเทอมเอง เพราะฉันมันแย่ มากเลิกทำ
Give up the tough guy act, pal.
เป็นเก่งซะแล้วเหรอเฮ้ย แล้วนายมีปัญหาอะไรก็แค่สมาธิสั้น
Hey man, what's your problem? Well, A D D primarily, but also life,
ส่วนใหญ่นะ ก็ แค่เรื่องชีวิตพ่อ
my parents, this school, Western civilization, but really, honestly, enough about me.
แม่โรงเรียนนี้ ความเจริญทางตะวัน ตก แต่เอาจริงๆนะ พักเรื่องฉันเอาไว้ก่อน เถอะอ้อฉันว่านายเจอมัสคอต
Oh, I see you've met the dorm's mascot.
ประจำหอเข้าแล้วล่ะ สวัสดีครับทุกๆ
Ladies and gentlemen, I give you Femboy, the
ท่านเชิญพบกับไอ้หนุ่มหน้า หวานผู้ชายที่ตุ้งติ้ง ที่สุดในโรงเรียนนี้
girliest boy in school.
พิตตี้
Petey,
นี่ นายไม่คิดที่จะไปเล่นกับเพื่อน
haven't you got some imaginary friends to go annoy?
ในจินตนาการ ซะแล้วเหรอ อย่ามายุ่งกับฉัน
Why don't you leave me alone, Gary?
นะแกรี่ ฮะ
Look at you.
ดูนายสิ อย่ามายุ่งกับฉันนะแกรี่
Leave me alone, Gary. I'm really self-important now that I finally hit puberty.
ฉันสำคัญตัวขึ้นมาทันทีเพราะเข้าสู่ช่วงวัยแรกรุ่น มีปัญหานักหรือไง
What's your problem? I'm just being nice to the new kid as he
ฉันแค่อยากทำดีกับเด็กใหม่ นี่เขาเพิ่งเข้ามาที่บ ลูเวิร์ดบน
passes through Bullworth on his inevitable journey to prison.
เส้นทางไปสู่ คุกที่ไม่อาจเลี่ยงได้ นี่ฉันต้องเก็บของแล้ว
Look, I gotta unpack.
พวก นายช่วยออกไปก่อน
Would you guys mind getting out of here?
ได้ไหม
<laughs>
โอ้ดูสินายทำอะไรลงไปนะ
Oh, now look what you've done, Pete.
พีทจิมมี่เขา
Jimmy can't stand you already.
รำคาญนายซะแล้ว เอาล่ะผมก็คงจะพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมขอตัด part ได้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนฝูง ไว้เจอกันนะครับ